เวลาที่เราเนี่ย เข้ามาสู่โหมดของการใช้หรือว่าการฝึก Dark Feminine Energy เนี่ย เราจะได้อะไร เราจะได้ปลดปล่อย ตัวเรานะคะ ให้เป็นอิสระ อิสระจากอะไรบ้าง ความกล้าหาญ ยกตัวอย่างเช่น การปกป้องสิทธิ์ของตัวเองนะคะ กล้าที่จะออกนอกกรอบ ซึ่งเป็นกรอบที่แบบ เราไม่รู้จริงๆนะว่าใครเป็นคนวาง แล้วเราไม่รู้ว่ากรอบนั้นน่ะ มันดำเนินมาช้านานแค่ไหนแล้วนะคะ สถานการณ์ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วหรือเปล่านะคะ เราก็ยังคงคิดว่าเราจะต้องอยู่ในกรอบ ทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ย ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปแล้ว แล้ว Dark Feminine Energy เนี่ย เขาสามารถปลดล็อกตัวเอง ปลดปล่อยตัวเอง ให้ออกจากวิถีนั้นนะคะ กล้าที่จะดำเนินไปแบบเข้มแข็งและแข็งแกร่ง คล้ายๆกับตัวนี้ Strength นี่ ผู้หญิงคนนี้นะคะ ก็มีความเป็น Dark Feminine Energy ด้วย เพราะอะไรคะ มีความกล้าหาญเห็นไหม ไม่กลัวแม้กระทั่งสิงโตอ่ะ นี่แหละ ใช้ Dark Feminine Energy นะคะ ปราบ ปราบอะไร ปราบความ masculine ที่ยังไม่ตื่น นะคะ สามารถปราบ masculine ที่ยังไม่ตื่น และสามารถพา masculine ที่ตื่น ที่ยังไม่ตื่น ให้กลายเป็น masculine ที่ตื่นแล้วได้ นี่คือ Dark Feminine Energy นะคะ ไพ่ใบนี้ นะคะ โอเค ต่อไปนะคะ เวลาที่เราต้องการที่จะ ฝึกนะคะ ในการใช้ Dark Feminine Energy นะคะ เราสามารถฝึกด้วยการ meditation นะคะ อ่า นี่ไง เหมือนกับคุณทรายที่บอกว่าทรายเพิ่งทำสมาธิก่อนนอนแล้วฟังบทสวดโอม ก็นึกถึงพระแม่ลักษมีและพระแม่กาลีเช่นกัน อ่า เยี่ยมเลยค่ะ เป็นไพ่อีกหนึ่งใบที่ชอบด้วย แสดงว่าคุณยูราเนี่ยชอบนะคะ ความเป็น Dark Feminine Energy ยอดเยี่ยมมากเลยนะคะ อืม การทำ meditation จะทำให้คุณน่ะสามารถสวมกอดด้านมืดในตัวเอง นึกออกไหม สามารถที่จะแบบ ยอมรับในตัวเองได้นะคะ และคุณสามารถที่จะเรียนรู้ในการอะไร ไปฝึกเต้นรำ นี่เนี่ย Dark Feminine Energy เวลาที่คุณฝึกเต้นรำอ่ะ คุณจะอะไรคะ กล้าแสดงออก กล้าที่จะทำในสิ่งที่แบบมันแตกต่าง ในการแบบทำท่าทางต่างๆ ปลดปล่อยตัวเองออกออกมา ดึง energy ของตัวเองออกมา แล้วก็ใช้มันในการสร้าง สร้างอะไรล่ะ สร้างท่าทางต่างๆไงคะ นั่นแหละคือการฝึก Dark Feminine Energy ข้อต่อไป เขียนบันทึก <laughs> เป็นไงคะ มันเป็น มันเป็นการทำที่แบบบางคนก็เขียนอยู่แล้วนะ ครูก็เขียน แต่คุณรู้ไหมคะ วันนี้ที่ครูกำลังจะบอกคุณว่าการฝึก Dark Feminine Energy ด้วยการเขียนบันทึกอะ คุณต้องเขียนความรู้สึกของตัวเองจริงๆออกมา แบบไม่กัก เลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะรู้สึกว่ามันดาร์ก มันมืด มันแย่ในความรู้สึกของคุณ มันเป็นอารมณ์ความรู้สึกที่มันเข้มข้น มันน่าเกลียด มัน มันอะไรก็ตาม หรือความฝัน ความฟุ้งเฟ้อ ความแบบ ความปรารถนา ความโลภ ความอะไร อะไรก็ตามที่ มันคือจากความรู้สึกลึกๆของคุณ ให้คุณน่ะ เขียนออกมา คุณรู้ไหมคะว่าการที่คุณเขียนสิ่งนั้นออกมา มันปลดปล่อยตัวเองได้ และมันคือการสวมกอด ด้านมืดของตัวเองได้ ชัดมากๆ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้การเขียนบันทึกของคุณจะต้องเขียนแบบ เข้มข้นนะคะ และเขียนให้ไหลออกมาเป็นน้ำเลยนะคะ นั่นคือข้อหนึ่ง ต่อไปนะคะ คุณจะต้อง ทำลายนะคะ สิ่งเก่าๆ ครูยกตัวอย่าง ความสัมพันธ์ที่ไม่เวิร์ก กฎเกณฑ์ แนวคิดเก่าๆ คุณต้องสามารถที่จะกล้าหาญที่จะก้าวข้ามสิ่งนั้นไป ก้าวข้ามเส้นเขตแดน ของบางสิ่งบางอย่าง ที่มันไม่ได้เกิดมาจากคุณน่ะ แต่มันจะถูกตัดสินโดยคนอื่น เก็ตไม่เก็ต เก็ตพิมพ์เก็ตมา และหลังจากนั้นคุณรู้ไหมคะว่าเวลาที่คุณใช้แบบไฟ ไฟของ Dark Feminine หรือไฟของกุณฑาลินี ในการเผา สิ่งเก่าๆ โปรแกรมเก่าๆของตัวเอง คุณจะ rebirth ค่ะ คุณจะเหมือนคนที่แบบเกิดใหม่แบบนี้เลย ไพ่ใบนี้ต้องมานะคะ คุณจะเจอกับการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณที่แท้จริง อีกหนึ่ง step judgment นะคะ อืม นะคะ ยอดเยี่ยมมากนะคะทุกคนเยี่ยมมากนะคะต่อไปนะคะ เวลาที่เราเนี่ย เผชิญกับ ความดาร์กของตัวเองการยอมรับหรือเวลาที่คุณต้องสู้เพื่ออะไร ปกป้องสิทธิของตัวเองสู้เพื่อความถูกต้อง นะคะของตัวเองของตัวตนของเรา สู้เพื่ออะไรบ้างสู้เพื่อความต้องการของตัวเรา สู้เพื่อ เส้นทาง ที่เราปรารถนาที่แท้จริง สู้เพื่อการเป็นตัวเองจริงๆนะคะมันฝ่าฟันนะคุณ ถ้าคุณไม่ ไม่เข้าใจสิ่งนี้และคุณพยายามกดทับสิ่งนี้เอาไว้นะคะ คุณไม่สามารถที่จะเติบโตได้เพราะมันคือการที่ไม่ยอมรับการเป็นจริงใน reality สามมิตินี้นะคะดังนั้นคุณต้องยอมรับว่า มันมี มันมีด้านที่คุณจะต้องสู้ มันมีด้านที่ต้องหวานอมขมกลืนเก็ตไหมทุกคนพิมพ์มาหวานอมขมกลืนมีค่ะมันมีนะคะเส้นทางนี้มันอาจจะไม่ราบรื่นไม่สวยงามไม่โรยด้วยกลีบกุหลาบ ถ้าคุณยอมรับได้ คุณจะมีพลังในการที่ออกไปสู้เพื่อตัวเอง และหลังจากนั้น นี่แหละค่ะ ความตายการเปลี่ยนแปลงมาถึง แต่คุณอย่าลืมนะคะว่าการเปลี่ยนแปลงแบบนี้ จะสามารถที่จะปลุกจิตวิญญาณของคุณให้ตื่นขึ้นได้ นะคะ และคุณจะเจอกับคำว่าอะไร ปลดปล่อยตัวตนให้เป็นอิสระ ปลดปล่อยข้อจำกัด คุณสามารถเรียกร้องสิทธิ์ของคุณได้แบบไม่หวั่นเกรง ไม่กลัว เป็นอิสระจากความคาดหวังของคนอื่นๆข้อนี้สำคัญมากนะคะ คุณรู้ไหมคะว่า โดยเฉพาะผู้หญิงนะโดยเฉพาะผู้หญิง ผู้หญิงในยุคนี้เนี่ยนะคะ ถูกคาดหวังมาก ให้มีความ perfectionist จริงไม่จริง เก็ตไหมใช่ไหมเห็นด้วยไหมคะเพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะผู้ชายมีปริมาณที่แบบเหมือนกับ มันเหมือนกับน้อยลงอ่ะทุกคนนะคะ ผู้หญิงเราอ่ะจึง กลายเป็น บุคคลหรือว่าเป็นเพศที่การแข่งขันนี่สูงมากเลยนะคะ การแข่งขันสูงมาก ไม่ว่าคุณจะ เชื่อหรือไม่เชื่อ เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย คุณลองกลับไปคิดดูนะว่าความเป็นจริงเป็นแบบนั้นไหมนะคะ การแข่งขันสูงมากนะคะ ในทุกๆด้านเลย สมัยเนี้ยต้องสวย โปรไฟล์ดีนะคะ อะไรอีกอะ เก่งทุกอย่าง ไม่ใช่แค่เก่งด้วยนะ ต้องเป็นนางฟ้าด้วยนะคะ โอ้โห ต้องแบบมีแมทชัวร์ต้องมีพลังงานที่ดี โอ้โห คุณทุกอย่างเลยนะคะ ผู้หญิงเนี่ย ถูกคาดหวังจากสังคมและคนรอบตัวเยอะมาก <laughs> จริงไหม ผู้ชายเข้าหยิบมือ <laughs> นะคะ ใช่ แบบมันมันเป็นกฎสังคมนะคะ ทุกคน อันนี้มันเป็นเรื่องของสังคมวิทยานะคะ ทุกคนนะ จริงๆนะ นะคะ ต่อนะคะ แล้วคุณรู้ไหมคะว่าเวลาที่คุณใช้ Dark Feminine Energy กับชีวิตของคุณน่ะ คุณจะเป็นอิสระ จากความคาดหวังเหล่านี้ คุณจะ no สน no care แล้วคุณจะไม่แคร์จริงๆเลย เพราะอะไร คุณจะรู้ว่าสิ่งที่คุณจะต้องแคร์สิ่งเดียวเลยก็คือ ตัวเอง ที่สมดุล อ่าวงเล็บด้วยนะว่าเป็นความสมดุลนะคะ ถ้าไม่ถ้าไม่ไม่สมดุลมันจะกลายเป็น toxic dark feminine energy นะคะ คุณรู้ว่าคุณต้องการอะไร คุณรู้ว่าคุณจะเดินไปในเส้นทางไหน และคุณรู้ว่าคุณสามารถพึ่งพาตัวเองได้ โดยที่ ไม่คาดหวัง ความช่วยเหลือจากใคร เพราะคุณสามารถที่จะสร้างสภาพแวดล้อม ให้ตัวคุณน่ะคู่ควรกับความสำเร็จนั้น นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ใครก็ตามที่ ใครก็ตามนะ ที่กำลังสร้างตัวตน กำลังสร้างตัวเองนะคะ กำลัง สร้าง ชีวิต ของตัวเอง โดยเฉพาะสาย spiritual นะคะ ของพวกเรานี่แหละ คุณต้องมั่นใจว่า หนึ่ง higher self คุณกำลังนำทางคุณ มันอาจจะมีบ้างในช่วงเวลาที่ ขึ้นแล้วก็ลง ขึ้นแล้วก็ลงอย่างนี้ใช่ไหมคะ มีบ้างนะคะ แต่คุณจะต้องมั่นใจว่า higher self กำลังนำทางคุณ และ คุณ จะต้องใช้ Dark Feminine Energy ให้เกิดประโยชน์กับการเป็นผู้หญิงที่สร้างสิ่งนี้ขึ้นมาได้ด้วยตัวเองนะคะ สิ่งที่เราต้องแคร์คือตัวเราที่สมดุลใช่ค่ะคุณอา การที่เราคาดหวังว่าอยากมีคู่รักที่ดี หมายถึงว่าเรายังไม่เข้าถึงความรักในตัวเองหรือเปล่าคะ จริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่เราคาดหวังว่าเราอยากจะมีคู่รักที่ดีนะคะคุณพีรยามันเป็นความเป็นธรรมชาติ อันเนี้ยไม่ต้องตัดสินตัวเองเลยนะคะมันคือความเป็นธรรมชาติเพราะอะไรคะ โดยเอ่อเขาเรียกว่า โดยความเป็นจริงอะ พวกเราอะ มนุษย์อะเกิดมาเพื่อที่จะมีคู่นะเอาจริงอันนี้คือเป็นแบบความเป็นพื้นฐานแบบเบสิกของการเกิดอะนะคะ นะคะไม่งั้นเราจะเกิดมาแล้วเรามีเพศ ได้ยังไงอะถูกไหมคะอันนี้คือเป็นเบสิกของการเกิดเพราะฉะนั้น การคาดหวังอยากจะมีคู่รักที่ดีอันนี้คือความปกติไม่มีบวกไม่มีลบและไม่ได้หมายถึงว่า เรายังไม่เข้าถึงความรักในตัวเองไม่ใช่เลยเพราะว่า คนที่มี self love เขาก็สามารถคาดหวังที่จะมีคู่รักที่ดีได้ ยิ่ง self love สิ ยิ่งคุณน่ะรักตัวเองมากเท่าไหร่สิ คุณจะคาดหวังที่จะให้มี คนรักที่ดีเพราะว่าคุณรักตัวเองคุณรู้ว่าคุณน่ะคู่ควรกับสิ่งที่ดีและความรักที่ดีดังนั้นการคาดหวังนั้นไม่ผิดเลยเพียงแต่ ถ้าในส่วนของ feminine energy หรือว่า dark feminine energy เนี่ยนะคะ คุณจะไม่ไปไล่ล่าหาความรักคุณจะไม่เอาตัวของคุณเนี่ย ไปแลกกับความเสี่ยง หรือ ไปแลกกับสิ่งที่ไม่คู่ควร แต่คุณจะสร้างอะไรคะสร้างตัวเอง สร้างการเป็นของตัวเองยกตัวอย่างเช่น รู้สึก กับตัวเองรักตัวเองดูแลตัวเองนะคะ ดูแลตัวเองคืออะไรบ้างล่ะมีสุขภาพที่ดีมีรูปร่างหน้าตาผิวพรรณแบบที่เราชอบแต่งตัวในแบบที่เราชอบ พัฒนาตัวเองในทุกๆด้านตามที่คุณชอบเพื่ออะไรคะคุณสร้างตัวเองให้คู่ควรกับสิ่งนั้นพัฒนาอะไรบ้างพัฒนาทั้งภายนอกและภายใน ภายในเนี่ยสำคัญมากมันคือการพัฒนา mindset ในตัวเองคุณรู้ไหมคะว่าผู้หญิงที่มี mindset ที่ดี นะคะ ครอบครองผู้ชาย หรือครอบครองคนรัก ที่ดีมากๆได้เลยนะคะ ด้วย mindset ที่ดี เพียงแค่ข้อเดียว เพราะฉะนั้นการพัฒนาตัวเอง พัฒนาทั้งภายนอกและภายใน และภายในคืออะไร mindset spiritual นี่แหละค่ะนะคะ การรู้จักในพลังงานของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็น masculine energy feminine energy dark feminine light feminine energy นะคะ เป็นคำถามที่ดีมากๆเลย พอจะเข้าใจใช่ไหมคะ